อันแรกนะคะส่วนผสมหลักก็คือมันบดที่ต้มสุกแล้วนะคะ ส่วนต่อมาคือเป็นแครอทต้มสุกเหมือนกันแล้วก็สับละเอียดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลีค่ะต้มสุกและสับละเอียด ส่วนนี้ก็คือเป็นชีสนะคะแล้วก็มีเนยแล้วก็ นมถั่วเหลืองนะคะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็นำมันบดที่ต้มสุกแล้วใส่ลงไป จากนั้นก็คือผสมส่วนผสมทุกอย่างเลยนะคะที่เราต้มสุกแล้ว จริงๆแล้วเราจะใช้มันบดประมาณครึ่งหัวนะคะแครอทครึ่งหัวแล้วก็ บรอกโคลีต้มสุกก็คือแล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ถ้าลูกกินเก่งก็อาจจะเพิ่มส่วนผสมเล็กน้อย ผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะเข้าด้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆชอบชีสจะใส่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใส่น้ำเต้าหู้ลงไป กะเอาให้พอดีนะคะว่า มันจะเหลวไปไหมหรือว่า ต้องการแบบที่ พอดีพอดีจากนั้นนะคะเราก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ค่ะเมื่อได้ที่แล้วนะคะก็คุณแม่ก็จัดใส่จานให้ลูกได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะมีชีสเป็นส่วนผสมนะคะก็ ชีสเนี่ยจะเหมาะแก่ร่างกายของเด็กๆนะคะเพราะว่าสามารถดูดซึมได้ง่ายกว่านมวัวนั่นเองนะคะแล้วก็เด็กๆก็สามารถที่จะกินชีสได้แล้วก็ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ